ครับ คลิปนี้นะครับผมก็อยาก จะขอคำอธิบายจากกรรมการเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ พันเอกครับชกวันนี้นะครับ หมดสี่ยก จากลูกผมเป็นต่อเนี่ย ประมาณเจ็ดแปดช่วงตัวนะครับ ใหม่ๆหมดสี่ยกใหม่ๆเลย แต่ทำไม คือไหลลองราคาไหลไปน้ำเงิน ไหลไปน้ำเงินได้ยังไง ผมอยากถาม ถามว่ามันมันเกิดอะไรขึ้นครับ มวยเนี่ย มองดูตามอาวุธมวย มันต้อง อยู่ที่พันเอก นะครับ แต่ผมก็อยากจะถามว่า แล่สองเสียงที่เสมอเนี่ย น้ำเงินมียกไหนที่ที่ได้เดิม ของผมเนี่ยมันเสียยกไหน ยกสี่ยกห้า ผมก็ดูว่าผมได้เปรียบแล้วยกแล้วมวยชิงดำเนี่ย ผมมาเตะพับ เตะแล้วโหนตัวขึ้นแบบ คือ ลูกเนี่ยมันทรงออกลูกแข็งแรง ถ้ามันไม่มีอะไรนะครับ คือการการเล่นเนี่ย ราคาเนี่ย มันต้องวิ่งต้องไปทางพันเอก อันนี้อะไร จ้องไหลร้องอย่างเดียว แต่ผมก็อยากถามว่า อาจารย์ให้คะแนนแบบไหนครับ คืออัดฉีดลูกผมเนี่ย มีแหละสามสี่หมื่นเด็กน้อยมันก็ตั้งใจต่อยนะครับ ตั้งใจต่อยเออ ตั้งใจต่อยอยากชนะ แต่กรรมการอ้อมน้อยเนี่ยบ่ให้ผมชนะเออมันมันเกิดอะไรขึ้นครับ ผมผมก็อยากถามว่าการให้คะแนนมวยไทยเนี่ย มันให้ตามราคาเซียน หรือว่าให้ตามอาวุธมวย มวยไทยมันจะเดินหน้าต่อไปได้เนี่ยคือมันมันมันต้องแบบไหนครับ
ไม่สงสารเด็กเลย
เออ ฮะ
ไม่สงสารเด็กเลย
ต้อง เออ มันต้องแบบไหนเนี่ย เด็กน้อยมันต่อยมันก็อยากชนะ ผมละงงครับ งงกับการตัดสินมวยไทยทุกวันเนี่ยเออ แล้วผมต้องให้ลูกผมออกไปต่อยแบบไหน คนทำมวยอย่างลูกพี่ผมเนี่ยเสี่ยแขกเนี่ยต้องทำมวยแบบไหน ถึงจะไปชนะได้ ผมต้องรอราคาจากเซียนเหรอ รอบรรยากาศเซียนเท่านั้นเหรอ การทำมวยทุกวันเนี่ย เออ ครอบครัวผมก็ต้องกินต้องใช้ครับ เงินอาชีพผมก็อยากได้ ลูกผมก็อยากชนะ นะ ลูกผมสามสี่คนผมก็อยากได้เงินมาใช้จ่ายจุนเจือภายในครอบครัว ไม่ใช่อาจารย์มาตัดสินแบบนี้ ตัดสินแบบนี้คนทำมวยนักมวยมันก็ท้อเนี่ย ครับ ผมก็ฝากไปถึงกรรมการนะครับ ตัดสินยังไงก็ช่างเออให้มันยุติธรรมไม่ต้องมาช่วยผม ไม่ต้องมาเข่าคางผมหรือว่าชงผมไม่ต้อง ผมไม่ต้องการ ผมต้องการแค่ว่า นะ ตัดสินให้เป็นกลางบริสุทธิ์ยุติธรรมครับ แค่นั้นครับ ฝากไว้แค่นี้ครับ